สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถคูโบต้า L3408 DI บุ้งกีมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะบุ้งกีสูงครับ ตัวนี้เป็นบุ้งกีตักสูงมากนะ ขึ้น 10 ล้อได้สบายครับ ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทครับ 245,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพร พาเจริญ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เราจะมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับสตาร์ทแล้วครับดูครับ ได้ครับ นี่เป็นตัวยาวนะครับยกสูงนะครับได้ 245,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับสูงมากครับครับเป็นสายไฟเลยโอเค ตามลงมา เดินหน้าไป 245,000 บาทส่งฟรี300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับท่านครับท่านใดสนใจก็ ได้นะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ